ของดีราคาประหยัดมาแล้ว
ออกตัวก่อนเลยว่าเราไม่ได้ขายของแต่ซื้อมาใช้แล้วมันดี เราก็เลยอยากจะทำเป็นคลิปรีวิวแนะนำ สำหรับคนงบน้อยบอกเลยว่างบน้อย วันนี้แนะนำเลยตัวนี้ ตัวนี้ ในเนี่ยใน TikTok ในอะไรเงี้ยเห็น เขาโฆษณาว่ามันดีเออลอง เราก็เลยลองสั่งซื้อดู เราสั่งซื้อจาก Lazada ลองดูว่า work ไหม ยุคนี้ภาพดีส่วนใหญ่โทรศัพท์มือถือภาพ ชัดอยู่แล้ว เสียงก็ชัดในระดับหนึ่ง แต่ทีนี้เรามองถึงในกรณีที่ว่าโอเค ถ้าเราไม่เนี่ยถ้าโทรศัพท์ปกติโทรศัพท์มือถือ ถ้าระยะเนี่ยหนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรเนี่ยเราพูดแบบไม่เบาเกินไปเนี่ย ทำคลิปได้ ภาพชัดเสียงเคลียร์ ก็โอเค แต่นี้ในกรณีที่เออเราต้องออกไปข้างนอกแล้วอยู่ห่าง กล้องเราอยู่นี่แต่ห่างไปอีกห้าเมตรสิบเมตรเงี้ย work นะ เดี๋ยวจะออกไปทดสอบให้ดูว่าประสิทธิภาพมันเป็นยังไง
เดี๋ยวเรามาดูว่าแกะกล่องมาเราจะเจออะไรบ้าง
ตัวนี้นะคะ อืม ว้าว นี่นะคะ เราก็จะมี
แกะมาเราก็จะมีไมโครโฟนสองตัว อ่า ตัวนี้เป็นตัวรับสัญญาณนะ เดี๋ยววางให้ดูเลย ไมโครโฟนหนึ่งตัว ไมโครโฟนสองตัว อะไรอีก คู่มือ คู่มือไม่ต้องใช้หรอก ง่าย เสียบ วิธีเปิดวิธี แล้วก็ตัวนี้นะฮะตัวนี้ อ่า สายชาร์จ สายชาร์จไมโครโฟน สายชาร์จก็มีมาให้สองสาย นี่ เวลาชาร์จก็ เนี่ย Type C นะคะ ตึง แล้วก็ตัวนี้สาย ยู เอส บี ก็เอาไปเสียบกับปลั๊ก อันไหนก็ได้ ง่ายค่ะ ใช้งานง่าย พูดถึงตัวรับสัญญาณเนี่ยฮะ ตัวนี้ อย่างของเราเราใช้โทรศัพท์ iPhone เราก็จะเป็นช่องตัวรับสัญญาณเป็น Line Port Lightning Port แบบนี้นะคะ ก็เท่าที่เห็นในท้องตลาดแบบ Type C ก็มี แล้วก็แบบที่เป็นช่องเสียบของ Android ก็มีนะคะ ในท้องตลาดมีขาย ก็เวลาซื้อก็ดูตรงตัวพอร์ตตัวนี้ดีๆ นะคะ เช็คดีๆว่าโทรศัพท์ของเราเหมาะกับพอร์ตตัวไหนนะคะ ตอนนี้นะคะเราเราจะให้แม่เดินไปแล้วก็แนะนำดูซิเนี่ยแม่เดินออกไปตั้งไกล แม่ลองพูดสิ
โอ้นี่
แนะนำเลยแม่พูดแนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่พูดแนะนำได้เลย
เดี๋ยวจะพาเดินชมสวน พืชผัก พืชผักที่มีอยู่ในบ้านนะคะที่ปลูกไว้อย่างมะนาวต้นนี้ เพิ่งจะ สองปีได้นะคะ
เนี่ย น่าจะประมาณสิบกว่าเมตรอยู่
กำลังเจริญเติบโตยังไม่มีดอกมีผลนะคะ
นะคะนี่เราก็ติดไมโครโฟนเหมือนกันแล้วแม่อยู่ อ้าวอีกต้นหนึ่ง
อันนี้ก็มะม่วงสามฤดู อันนี้จะให้ผลทาน ตลอดสามฤดูค่ะ
ไป
นี่ก็เป็นมะนาว
เนี่ย เราอยู่ห่างกับแม่
ต้นเก่า ปลูกได้ มาเกือบเกือบสิบปีแล้วค่ะนี่ให้ผล ทานตลอดปีเลยนี่ดกมากปีนี้ดกหล่นเช้ามาหล่นเก็บทุกวันทุกวันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอก อ่าโอเค เนี่ยตอนนี้นะคะเสียงเราก็จะพูดไปเรื่อยๆบ้านเราอยู่ติดถนนนะโอเค มอเตอร์ไซค์เพียบมา อุ้ย โอเคลองดูนะคะสมมติสมมติในระยะนี้นี่คือน่าจะสิบ สิบห้าเมตรได้ไหมสิบห้าเมตร ระยะทางประมาณสิบห้า ยี่สิบได้ไหม ข้ามถนนหนึ่งข้ามเดี๋ยวลองดูนะคะลองดู เนี่ยทั้งลมทั้งเสียงรถเสียงลมมีรถวิ่งผ่าน เดี๋ยวเราจะลองดูว่าเสียงที่มาดพูดอยู่ตรงนี้นะคะ ลองดูว่าเสียงที่มาดพูดเนี่ย จากข้ามถนนตรงนี้ เสียงเป็นยังไง โอเคค่ะ เราทดสอบเนาะเดี๋ยวดูอ่ะโอเค โอ้รถมารถมา ขอ <laughs> รอรถก่อน โอเคมา วันนี้เราได้ทดสอบหลายๆระยะนะคะทดสอบเสียงจากไวเลส เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่า คุยกันรู้เรื่องไหมโอเคเนาะตอนนี้เรากลับมาแล้ว โอเคก็ สิบห้าเมตรยี่สิบเมตรได้อยู่นะระยะนี้ โอเค
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม Subscribe ให้เราด้วยนะจ๊ะ